มาตามมันต่อเรื่องของหมายเลขสายด่วนเรียกตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยแหละครับ
อันนี้เนี่ยคนเข้าใจผิดเยอะจริงๆนะคะ
ก็มีคนแชร์มาเราก็ได้รับ
อืม
แมสเสจเหล่านั้น
ค่ะ
ว่าตอนนี้เลิกใช้แล้วนะหนึ่งเก้าหนึ่งให้หันมาใช้เก้าหนึ่งหนึ่งแทน
คือไม่ใช่แค่คนแชร์นะคะถ้าเข้าลองเข้าไปใน Google แล้วก็ลอง search ดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าปิดตำนานหนึ่งเก้าหนึ่งใช้แต่เก้าหนึ่งหนึ่งเท่านั้น
ครับ เพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเมื่อปีที่แล้วนะครับมีพรบออกมาแล้วก็มีการประชุมในครม.มีมติออกมานะครับว่าเก้าหนึ่งหนึ่งให้ใช้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินได้อีกหนึ่งหมายเลขแต่ว่าในที่ประชุมนั้นไม่ได้ยกเลิกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับดังนั้นคนที่ไปแชร์ข้อมูลเหล่านี้ตำรวจเขาเตรียมเอาผิดนะครับเพราะว่าทำให้ประชาชนสับสนเดิมทีเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งก็เป็นการใช้แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายสำหรับคนที่มีความต้องการนะครับไปเจอเหตุด่วนเหตุร้ายแล้วอยากจะแจ้งตำรวจให้มาดำเนินการหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งได้แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อปีห้าเจ็ดก็มีประเด็นออกมาว่าหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปแล้วตำรวจไม่รับสายบ้างมีการรอคอยอยู่นานบ้างกว่าที่สามารถแจ้งได้ตำรวจเลยก็เพิ่มสายด่วนนะครับเป็นคู่สายออกมาอีกหกสิบคู่สายด้วยกันหกสิบคู่สายสามารถรองรับได้แล้วก็มีประเด็นในปี
ปีที่แล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับที่บอกว่าเก้าหนึ่งหนึ่งได้มีการอนุมัติให้มาใช้เป็นสายด่วนฉุกเฉินก็เลยทำให้คนสับสนสรุปเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวนี้กันดีกว่าสรุปว่าหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งยังคงใช้ตามปกติและเก้าหนึ่งหนึ่งก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ กรณีที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลระบุครับว่าได้เปลี่ยนหมายเลขฉุกเฉินแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายมาเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งหรือว่า nine one one ตามสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับพลตำรวจตรีพลตำรวจตรีภานุรัตน์หลักบุญผู้บังคับการกองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยมาชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดพลาดแล้วก็สร้างความเสียหายเพราะว่าขณะนี้หมายเลขสายด่วนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายยังคงเป็นหมายเลขเดิมคือหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิมครับคนไทยของเราเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุที่นำมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์เนื่องจากว่ามีการนำวาระพระราชบัญญัติกำหนดหมายเลขฉุกเฉินแห่งชาติเข้าที่ประชุมครม.เมื่อปี ห้าแปด นะครับจึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ตีความไปว่าหมายเลขเปลี่ยนออกมาเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งให้เหมือนกับในต่างประเทศแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมีการแชร์ข้อมูลมีการแชร์ข้อมูลนี้แล้วก็ก่อความให้เกิดความเสียหายกับประชาชนเลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลเตรียมร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้สร้างเรื่องแล้วก็แชร์ต่อโดยจะแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทเพื่อนำผู้ที่แชร์เหล่านี้แหละครับ มาลงโทษโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ